โอเคสำหรับวันนี้ก็มารอดูนะคะ ในงานแถลงข่าวของ GMMTV 2022 นะคะ Borderless ก็จะเป็นงานเปิดตัวซีรีส์นะ ว่าในปี 2022 นี้จะมีซีรีส์ใหม่เรื่องไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะของ GMMTV เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็อยากจะมารอดูว่าพี่เอิร์ธน้องมิกจะมีซีรีส์ใหม่เรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีทั้งหมดกี่เรื่องนะ <laughs> หลายๆคนใน Twitter ก็คือแบบว่าเตรียมแจกเงินแล้วนะแบบถ้าพี่เอิร์ธน้องมิกมีซีรีส์คู่กันจะแจกเงินตามจำนวนเรื่องเลยบางคนบอกว่าเรื่องละ100บางคนเรื่องละพันโอ้โหเงินแพร่สะพัดมากในด้อมนะคะใน Twitter ตอนนี้เขามีแจกกันอยู่ก็ ใครเล่น Twitter เข้าไปรีกันนะรถก็รีไว้หลายอันหวังว่าเว็บสุ่มจะรักโรสนะคะ <laughs> หวังว่าจะได้สักอัน เพราะว่าส่วนตัวแล้วอะเชื่อว่าพี่เอิร์ธน้องมิกอะมีซีรีส์คู่กันแน่ๆนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ากี่เรื่อง เห็นมีคนบอกว่ามั่นใจว่า2เรื่อง โรสไม่แน่ใจว่า2เรื่องหรือเปล่า โรสคิดว่าชัวร์ๆเรื่องหนึ่ง แต่ก็อาจจะมีมากกว่านั้น แต่สัมผัสได้ว่ามีมากกว่านั้น แต่ถ้าเอาชัวร์จริงๆก็โรสชัวร์เรื่องเดียว ก็คือเรื่องที่เขาแว่วๆกันมา แล้วก็เห็นที่เขาแบบลงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะลงเหมือนแบบว่าเป็นออเดอร์ให้เห็นมีภาพหลุดให้เห็นว่าเขากำลังถ่ายงานกันอยู่อะไรเงี้ยโรสก็เลยคิดว่าชัวร์ๆเรื่องหนึ่งแน่ๆ แต่ว่ามีคนบอกว่าชัวร์ๆ2เรื่อง อันนี้โรสก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามารอดูนะคะ มารอดูดีกว่าว่าจะมีซีรีส์เรื่องไหนบ้างนะคะของพี่เอิร์ธน้องมิก ก็น่าจะมีทั้งซีรีส์เดี่ยวแล้วก็ซีรีส์คู่เนาะก็น่าจะมีเดี่ยวด้วยนะคะ ของพี่เอิร์ธมาม่าโคโค่ไม่รู้จะมาอีกรอบหรือเปล่า จะมาแบบ เปิดตัวอีกรอบหรือเปล่า เพราะว่าเปิดตัวไปแล้วอาจจะไม่ได้มาเนาะ โรสก็ไม่แน่ใจ คือโรสเพิ่งจะมาตาม GMM นะคะ โรสไม่ค่อยรู้มาก่อนว่าเมื่อก่อนปีก่อนๆเขาเป็นแบบไหน แต่คิดว่าอันไหนที่เปิดไปแล้วก็คงไม่เปิดอีกมั้ง น่าจะอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นปี 2022 นี้ก็คงจะเป็นแบบว่าซีรีส์แบบว่าใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้เปิดตัวให้เห็นโปรเจกต์ที่เป็น Secret Top Secret ของ Earth Mix เนี่ย วันนี้เราก็จะได้รู้กันนะคะ ว่าเป็นโปรเจกต์อะไรที่แบบเป็นความลับมากๆ และไอ้ที่เราแบบ แล้วโปรเจกต์ที่เราแบบคาดเดากันไปอ่ะ คาดเดากันไปแล้วว่าเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า เป็นเรื่องนั้นหรือเปล่า จะเป็นตามที่เราคิดหรือเปล่า อันนี้ก็คงต้องมารอดูกันนะคะทุกคน มารอดูกันว่าจะเป็นตามที่เราคิดหรือเปล่า แต่โรสคิดว่ามีเขานะ โรสว่าเป็นไปได้ <laughs> โรสคิดว่าพวกเราเนี่ย คือถึงแม้จะไม่ค่อยได้ทำหน้าที่ shipper แต่ในหน้าที่ของแบบว่า skill โคนัน skill นักสืบนี่ก็คือดีเยี่ยมกันหลายคนอยู่นะคะ <laughs> ที่เดาๆกันเนี่ยก็คือแบบถูกซะเยอะ ถูกเยอะมาก เพราะฉะนั้นโรสเลยคิดว่าที่เดากันไว้ว่าเป็นเรื่องนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องนั้นจริงๆนะคะ มาค่ะทุกคนแต่งตัวนะคะ วันนี้แต่งตัวสวย <laughs> วันนี้แต่งตัวสวยเพื่อที่จะมาต้อนรับซีรีส์ใหม่ของพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ ทุกคน โรสไม่ได้ไปงานนะ เพราะว่า เอาตรงๆพูดตรงๆตอนนี้โรสอยู่ในช่วงกักตัวอยู่นะคะ ก็คือแบบว่าคนใกล้ตัวเขาเป็นโควิด แต่ว่าโรสไปเจอเขาแค่ครั้งเดียวโรสก็เลยต้องกักตัวนะคะ ช่วงนี้ก็เลยอยู่ในช่วงกักตัวโรสก็เลยไม่ได้ไปไหน แต่ก็เขาก็ให้พักงานก่อนอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้ แต่โรสก็อยากไปแต่ว่ามันอยู่ในช่วงพักตัวพักกักตัวโรสก็แบบไม่อยากแบบให้มันไปแบบเพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจเราอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากไปแบบว่าเผื่อว่าไปแพร่เชื้อให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลย <laughs> กักตัวอยู่บ้านไม่ได้ไปที่งานนะคะทุกคน ไม่เป็นไรก็เป็นทีมหน้าจอหลายๆคนก็เป็นทีมหน้าจอเหมือนกับโรสเนาะ <laughs> โอเคมีเพื่อนแหละมีเพื่อนแหละนี่ระหว่างที่รอก็ส่อง IG Story ไปพลางรูปคู่ก็มานะจ๊ะรูปคู่ก็มาระหว่างที่รอพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ ก็มีคนที่เขาได้ไปร่วมงานกันหลายคนเขาก็ถ่ายคลิปมาอยู่เหมือนกันนะคะนี่ตอนแรกพี่เอิร์ธลงเป็น IG Story จะเป็นรูปนี้เป็นรูปถ่ายแบบเป็นภาพหมู่นะคะ มีพี่เอิร์ธน้องมิกมีพี่น้องกันแล้วก็มีพี่ออฟจุมพลนะคะ อุ้ยป้ายไฟไปแล้วป้ายไฟไปตั้งแล้วทุกคนนี่ อุ้ย ชอบมากสีแดงรับทรัพย์มากพี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธมาเลยแบบลุคสีแดงแล้วก็น้องมิกเป็นเสื้อสีครีมน่ารัก เหมือนแจ๊สจี้ที่มากับHis Baby <laughs> จริงๆนะเหมือนแจ๊สจี้ที่มากับ His Baby อะไรอย่างเงี้ย ดูดีอ่ะพี่เอิร์ธก็คือดูสุขุมนะถึงแม้จะใส่สูทสีแดงแต่ดูสุขุมมากเลยแล้วก็น้องมิกก็คือแบบน่ารัก มีชาวเน็ตเขาบอกว่าเอิร์ธมิกใส่ ตุ้มหูคู่กันเลยดิใส่ตุ้มหูคู่กันเลยนะคะ เขาเรียกว่าตุ้มหูหรือเปล่าที่เกาะตรงเนี้ย ใส่ต่างหูคู่กันเลยแหวนคู่ก็มาต่างหูคู่ก็มีเอาสิ ไหนแหวนคู่หรือเปล่า อ่ะ แหวนคู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ใส่นิ้วเดียวกันค่ะทุกคนแหวนคู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ใส่นิ้วเดียวกันนะนิ้วชี้เหมือนกัน เหมือนที่พี่เอิร์ธเคยพูดไว้ว่าอะไรใส่นิ้วชี้เป็นเคล็ดลับอะไรบางอย่างของพี่เอิร์ธก็อาจจะ ในเรื่องของพลังอำนาจหรือว่าในเรื่องของอาจจะเป็นโชคลาภอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหน้าที่การงานโรสเดาเฉยๆนะโรสก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้อาจจะไม่ใช่แหวนคู่แต่ใส่ตำแหน่งเดียวกันนิ้วชี้ข้างเดียวกันแล้วก็ใส่ ตุ้มหูตรงเนี้ยที่เกาะข้างบนเนี่ยก็ใส่ข้างเดียวกันเลยค่ะทุกคน ชอบแล้วไม่ใช่เขาจะเหมือนกันทุกอย่างไม่ได้นะแม้แต่ท่าโพสเขาก็โพสท่าเดียวกันนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวก็ไม่ได้เหมือนกันเป็นฝาแฝดนะคะ ใช่คือไม่ได้ดูเหมือนกันเป็นฝาแฝดแต่ทำทุกอย่างเหมือนกันเนื้อคู่หรือเปล่าอุ๊ย ชิปอีกชงอีกเอาให้หนักเอาให้หนัก ก็จะมีบางส่วนที่เขาได้ลงทะเบียนกับของ GMM นะคะ เพื่อที่จะไป ดูที่หน้างานเลยนะคะโรสไม่ได้ลงนะโรสไม่ได้ไปนะคะ เดินมากัน3คนนะคะ ครอบครัวมาเป็นครอบครัวก็มีพี่เอิร์ธน้องมิกแล้วก็ดีโอนะคะ มาพร้อมกันแล้วเมื่อคืนนะน้องมิกเขาลง IG Story ว่าอยู่ที่บ้านบางนาใช่ไหมเขาก็เลยพูดกันว่าเอ๊ะสงสัยเมื่อคืนจะค้างบางนากันทั้งหมดเลยมั้งคะอะไรอย่างงี้ห้องนอนมีแค่2ห้องนอนแบ่งห้องนอนกันยังไงนะอะไรอย่างงี้เขาก็แซวกันไปจริงๆใส่สีสลับกันจริงด้วยอ่ะคือน้องมิกอะชอบสีแดงใช่ไหม แล้วพี่เอิร์ธก็ใส่สีแดงส่วน พี่เอิร์ธอะส่วนใหญ่เขาจะชอบใส่สี earth tone อะไรอย่างเงี้ยพี่เอิร์ธจะชอบสีแบบประมาณ earth tone อะแต่เคยเห็นในประวัติว่าชอบสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเสื้อที่พี่เอิร์ธใส่บ่อยๆก็จะเป็นแนวแบบ earth tone อะไรอย่างงี้แล้วครั้งนี้น้องมิกก็ใส่เป็นสีครีมนะคะแต่จริงๆถ้าเอาตามตรงๆก็คือพี่เอิร์ธใส่สีที่เป็นสีที่ชอบของทั้งสองคนก็คือสีแดงที่น้องมิกชอบแล้วก็สีน้ำเงินสีฟ้าที่ตัวเองชอบนะคะ ดี เฮ้ยขอให้ซีรีส์คู่กันเถอะนะยืนบนเวทีเดียวกันเถอะ ดูแล้วดูอีกปลื้มปิ่มหัวใจสำหรับรูปนี้ <laughs> ดูแล้วดูอีกปลื้มปิ่มหัวใจ อันนี้เขาก่อนเอิร์ธมิกเขาก่อน มาอย่าง cool เลย cool มากเท่ๆแต่ครั้งนี้ดูหวานๆนะคะปีนี้เขาดูหวานกันนะคะยิ้มหวานเขาก่อน keep cool ครั้งนี้ยิ้มหวานคู่เลยอ่ะ วันนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยทุกคนน่ารักมากหัวจุ่มกัน ไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อนเลยอ่ะ เราแกล้งทำไมไม่รู้ดีกว่าไม่รู้จริงๆเลยอ่ะเห็นพี่เอิร์ธน้องมิกไปอ่ะคิดว่าน่าจะมีงานซีรีส์อะไรสักอย่างแหละเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะมีคู่หรือเปล่าเนาะพี่เอิร์ธน้องมิกคือไม่ได้หลุดเลย <laughs> ไม่มีใครหลุดเลย ตลกเขาบอกว่าใกล้เวลาทำการแสดงแล้วนะคะใครยังหาท่าทางการตกใจให้เนียนยังไม่ได้คุณเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะทุกคนเราต้องทำเป็นตกใจนะคะว่าเขาจะมีซีรีส์คู่กันเราต้องไม่รู้นะคะทุกคนเราต้องทำเป็นตกใจนะคะ
ไปก่อน มึงช่วยกูตั้งชื่อหน่อยดิ อัลฟาเบต้าไพลินน้อยไทยดิวะ
อุ้ย
สมพรมึงบ้าปะเนี่ย ใครจะไปตั้งชื่อสมพรวะ แกชื่อกัน
มึงเอาชื่อนี้จริงเหรอวะ
ชื่อกฐิน
ลูกกูอ่ะ กูจะตั้งชื่อนี้มึงจะทำไมอ่ะ
ยังไงอ่ะลูกมึงอ่ะแต่กูก็ช่วยมึงเลี้ยงอยู่ดีอ่ะ กูให้มึง
ช่วยกันเลี้ยงลูกว่าสั้น
แต่เนี่ย ก็เป็นลูกมึงเหมือนกันนะเว้ย
กูสัญญานะเว้ย ว่ากูจะอยู่เคียงข้างมึงเสมอ
ก่อนเหรอ
พินัยกรรมฉบับนี้ทำขึ้นโดยข้าพเจ้านายอมรวโรดม หุ้นของบริษัทวโรดมฟาร์มจำกัด ให้ตกแก่นางอินทราวโรดม นายอนุชาวโรดม นายสวินวโรดม และนายถาปกรณ์ชัยพิทักษ์
เพราะอะไรพ่อกูถึงยกหุ้นให้มึงวะ ตอบมาดิก่อน หรือที่มึงมาบ้านกูบ่อยๆอะ เพราะมึงต้องการประจบพ่อกูจริงๆอะมึงหวังสมบัติพ่อกูเหรอ
ก่อนพี่วินเขารู้เรื่องร้านเบเกอรี่ของเราแล้วอะ
ลินก็รู้ไม่ใช่เหรอพี่เกลียดมันอะแล้วลินจะไปคุยกับมันทำไมตอบมาดิ คุยกับมันทำไม
ลินกลัวแล้วอะนะ
เงียบ
เป็นเรื่องที่เราคิดจริงๆค่ะทุกคน
ไอ้เฮียก่อน มึงรู้ไหมว่าที่กูต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะมึงคนเดียวอะ
ลิน ใจเย็น ลินใจ
ทุกคน เมื่อพี่ชายกลายเป็นน้องสาว
ภารกิจของกูอ่ะ คือไปเอาน้ำมนต์สี่วัดภายใน7 วัน
กูต้องใส่อย่างนี้จริงๆเหรอวะเนี่ย
น่ารัก จากเพื่อนรักเป็นศัตรู
คือรถ
ไม่ กูจะไปเองโดยที่ไม่ต้องมีมึง
แต่หลวงลุงบอกว่ามึงต้องไปกับกูนะเว้ยเฮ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 ้ยอะไรวะไอ้วิน กูเจอกระสืออ่ะไปอยู่ตรงนู้นเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว กูไปไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวกูจะเป็นตาให้มึงเอง
มึงต้องอยู่กับกูจนกว่าจะจบนะเว้ย
กูจะอยู่กับมึง ไปชั่วชีวิตเลย
ทุกคน
หิวอ่ะมีอะไรกินบ้างวะ ก่อนกับ
เว้ย
เป็นแฟนกันค่ะ
ไอ้กรณ์
น่ารัก
มึงเป็นคนเดียวในโลกเลยนะเว้ย ที่กูไม่อยากโกรธเลย มึงบอกกูได้ป่าวะ ว่ามึงคิดแบบนี้ทำไม
เฮ้ยไว้เล่น เจนเฮ เว้ยน้องวิงน่ารักมาก น้ำตาไหลหล่อมาก กูรักมึง
วิน แค่นี้มึงอย่ายอมแพ้ดิไว้วิน เนี่ยบอกกูมาดิว่ามึงคิดไงกูไอ้วินมึงคิดไงกับกู
เพื่อน วิน
กูเป็นเพื่อนมึงไงเป็นเพื่อนสนิทมึงอะ มึงให้กูเป็นอะไรอีกวะเป็นเหี้ยอะไรอีก
วินเธอ วินเธอหึงเขา เรื่องที่ทุกคนคิดค่ะพินัยกรรมกามเทพ
ชอบไหม
ไอติมเหรอ
กูอะ
มุกคุ้นๆนะ อุ้ยภาพสวยมาก เฮ้ยอยากดูแล้ว ฉัน อ้าวพี่แชมป์เล่นด้วยเหรอ อุ้ยเจนแฮน่ารักมาก
นี่คือนักแสดงและผู้กำกับ พินัยกรรมกามเทพนะคะ
ครับผมนะสวัสดีทุกท่าน
เจนแฮน่ารักมาก
สวัสดีนะครับคุณเอิร์ธธีรพัฒน์นะครับคุณมิกสาภาพนะครับน้องแจนพลอยชมพูนะครับไว้นวัฒน์นะครับคุณแชมป์ณัฐรัตน์นะครับและผู้กำกับของเรา
เฮ้ยเขาดูมีความเป็นพี่น้องกันนะเจนแฮกับบิ๊กซิวอะ
โอ้แฟนแฟนนิทานพันดาวยังคงเหนียวแน่น
ยังคงเหนียวแน่นแล้วก็เสียงกรี๊ดเนี่ยมาเลยนะครับ
นะจ๊ะ เอาจะส่งเสียงให้เขาฟังอีกครั้งหนึ่งไหมคะคุณขา
โอเคก่อนอื่นคุยกับผู้กำกับก่อนละกันนะครับพี่กอล์ฟครับเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีความเป็นแฟนตาซีอยู่ด้วยนะครับอยากให้พี่กอล์ฟช่วยเล่านิดหนึ่งครับว่าเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
คืออย่างที่เห็นนะครับคือมันก็จะเป็น มิกกับแจนเขาสลับร่างกันพี่ชายกลายเป็นน้องสาวอะไรเงี้ยมันก็จะมีการแสดงของมิกที่ต้องเล่นเป็นแจน แจนที่ต้องเล่นเป็นมิกอะไรเงี้ยครับคือมันจะเป็นกิมมิคของเรื่องที่
มีความ comedy อยู่นะ
comedy บ้าง comedy บ้างแต่สิ่งหนึ่งที่แบบอยากจะพูดในเรื่องนี้ครับคือความสมบุกสมบันของการถ่ายทำครับ
ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะครับ
ต้องบุก ขึ้นเหนือลงใต้
มากๆโหดกว่า
เรื่องเก่านี่ยังโหดไม่พออีกเหรอ
เรื่องนี้ยังไม่ติดเลยเรื่องนี้บอกเลยว่า up ขึ้น up level
up level
เที่ยวไม่ติดเลย
คือเรื่องที่แล้วนี่คุณก็แบบแทบจะเป็นลมไปอะไรกันเรื่องนี้ขนาดไหน
เรื่องนี้คือไปกี่จังหวัด
อุ้ย
เรื่องนี้ไม่มีใครเป็นลมครับแต่โคตรเหนื่อยเลยครับ
แต่เหนื่อยแน่นอน
ครับแต่
ก็ถัดจากอันนี้ก็ส่งสองคนนี้ไปแข่ง Survivor
นะครับถามเอิร์ธมิก
ต้มหูคู่
เลยได้กลับมาร่วมงาน
อุ้ยเจนแฮน่ารักมาก
เป็นยังไง
จะไม่รู้จะมองอะไรแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากๆที่ได้กลับมาเล่นกับน้องชายอีกครั้งหนึ่ง
น้องชาย
ก่อนเยอะนะครับ เดี๋ยวโดดไปซะก่อน
มิกล่ะ
ผมก็ดีใจเลยครับถึงแม้ว่าเราในปีที่ผ่านมาเราจะทำงานด้วยกันตลอดอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเป็นเหมือน
อยู่ด้วยกันทุกวันทุกคน
มาเล่นซีรีส์ด้วยกันอีก
ใช่
ก็ถือว่าความคุ้นเคยเนี่ยไม่ต้อง
มองอะไรขนาดนั้น
แต่ก็เป็นความท้าทายที่จะมาเจอกันในบทใหม่ๆ
ใช่
ใช่ไหมก็ต้องรอติดตามแจนคะ
เจนน่ารักมากเจน
ค่ะก็เรื่องนี้นะคะก็
โอ้ยน่ารักมาก
ตอนถ่ายทำอ่ะพวกเราก็สนุกกันมากและเราเชื่อว่าคนดูทุกคนก็จะสนุกเหมือนกับเราด้วยใช่ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะพินัยกรรมกามเทพค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าสองคนนี้น่ารักมาก
นี่
ยกขึ้น กัปตันเรือคนใหม่
ดังให้กับผู้กำกับและนักแสดงนะครับจากพินัยกรรมกามเทพ
อุ้ยเจนแฮน่ารักจริงอะละสายตาไม่ได้เลยอะ
ครับ
ฉันอยากตัดผมทรงนี้บ้าง น่ารักมากเจนแฮตายแล้ว เอิร์ธมิกก็กรี๊ดแต่เจนแฮก็กรี๊ด อุ้ยโดนตกอะ
ร้านของผมชื่อ
เว้ย
พระจันทร์มันไก่ แต่ใครๆก็มักจะเรียกว่าข้าวมันไก่เที่ยงคืน
เห็นแค่เงาก็จำได้แล้ว
ที่เลือกขายข้าวมันไก่ ผมไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากไปกว่า มันเป็นอาหารที่เรียบง่าย ไม่ซับซ้อน ประกอบไปด้วย4อย่าง ข้าวมัน ไข่ต้ม ซุป น้ำจิ้ม ถึงจะไม่ซับซ้อน แต่จะทำให้มันอร่อยไม่ใช่เรื่องง่าย
<laughs> จำได้ตั้งแต่เงาแล้วพี่เอิร์ธ
ไก่ต้มสอง คล้ายหลากหลายชีวิตคนที่ผ่านมาที่ร้านนี้ ดูไม่ซับซ้อน แต่กลับยากที่จะเข้าใจ
แบบเปิดดึกเนาะ หนูพ่อค้าหล่ออยากกินทุกวันเลย
และมันยิ่งยากขึ้น เมื่อผมเจอเขา
เขา โอ๊ย คู่กันอีกแล้วเหรอ นี่คือโปรเจกต์ลับที่ว่าใช่ไหม เมื่อค่ำคืนนำสองชีวิตมาพบกัน
รู้ใช่ไหมทำแบบนี้ มันจะยุ่งยากขึ้นไปอีก
รู้
อ่าจะจูบไม่ยอม กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ยากจะเข้าใจ
ถ้าความรู้สึกมันห้ามกันได้เนี่ยผมคงทำไปแล้วอะ
โอ้ย
ตั้งแต่คืนนั้นชีวิตของผมก็ไม่เหมือนเดิม ชีวิตของเขา ก็ไม่เหมือนเดิม
อุ้ยหลงมากเฮ้ยใครอะ อ้าวไม่ใช่พี่เอิร์ธอ๋ออย่าบอกว่าแอบเป็นกิ๊กกันนะ
ชีวิตคนรอบตัวผม ก็ไม่เหมือนเดิม
คนจนแม่งก็จนอยู่วันยังค่ำอะเฮี้ยชิบหายนะ
ให้จนอยู่ที่เนี่ย ก็ยังดีกว่าอดตายอยู่ที่บ้านนะ
รวมถึงชีวิตหลานของผมก็ไม่เหมือนเดิม
อุ้ย
มึงเป็นเพื่อนคนเดียวของกูอ่ะ
feel แบบไอายคนจนเหรอ
มึงฟังลุงบ้างปะเนี่ย เด็กแล้วไงอ่ะ ผมว่าควรได้เลือกชีวิตตัวเองปะ
พี่เอิร์ธหล่อมากอะหล่อแบบ daddy
เป็นผมไม่ได้เหรอลุง
เป็นผมไม่ได้เหรอลุงเดี๋ยว
กูขอโทษนะเว้ย
คุณก็ยอมรับมาดิ
เฮ้ย
คุณเป็นที่อะไรกับแฟนผมอะ
ว่าแล้วกิ๊กกัน ขอพระจันทร์เป็นใจ
ร้านของผมและเวลาเที่ยงคืนของทุกวัน จึงเป็นเสมือนที่จบวันอันวุ่นวาย แต่ก็เป็นเวลาเริ่มต้นใหม่ในคราวเดียวกัน
อ๋อ ที่ที่น้องมิกลง IG Story
รวมถึง เรื่องของเรา
แถวพัทยา พระจันทร์มันไก่ Moonlight Chicken อุ้ยเปิดร้านเร็วๆนี้อยากจะไปกิน สองเรื่องแล้วเอิร์ธมิกสองเรื่องแล้ว เฮ้ยพระจันทร์มันไก่พระจันทร์มันไก่ โอ้ย ขอบคุณที่ให้เอิร์ธมิกคู่กันอีกครั้ง <laughs> สองเรื่องเลยจ้า ดีใจมาก อุ้ยใส่สีแดงแซ่บมากแต่ละคน
นี่คือนักแสดงและผู้กำกับนะคะจากโปรเจกต์ Midnight Series นะคะ
ครับผมนะคุณออฟชุมพลนะครับแจนพลอยชมพูเอิร์ธพิรพัฒน์
โอ้เอิร์ธมิกอยู่ตรงกลางเลย
มิกสหภาพณนนท์กรพัฒน์ฟิล์มรชานันท์หลุยธนวิน ม่อนธนชัย ปอนนราวิทย์กระปุกพัชรา เฟยพัทระก๊อตจิทัชกร
โอ้ ย
เจนนี่ปาหนัน
คือพี่เอิร์ธเสื้อหนังคูลมาก
มาร์คภาคินข้าวตังธนวัฒน์ เฟิร์สคณพันธ์และผู้กำกับของเรานะครับ
ตรงนี้ก็หล่อ แจนแฮ
พี่โม่นะฮะและคุณโจโจ้และพี่ออฟด้วยนะสวัสดีทุก
อุ้ยลุคนี้สวยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
คนอีกรอบนะครับ
หลังจากที่เลโออ่านชื่อนักแสดงและผู้กำกับจบก็ขอออกซิเจนแล้วก็
นะ
รถพยาบาล
คือมากันเป็นกองทัพอย่างที่บอกมันเป็นโปรเจกต์นะเป็นซีรีส์ค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับผม
ใช่ค่ะ
Midnight Series
คุยกับพี่ออฟก่อนละกัน
ได้ค่ะ
นะครับในฐานะที่ต้องเป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้นะครับพี่
ค่ะ
ครับผม
ออฟครับ ยังไงฮะความพิเศษของ
ที่มาที่ไป
อ๋อพี่ออฟ
ของ เรื่องนี้เป็นอย่างไร
Midnight Series
พี่ออฟพี่ออฟกำกับเห
คะ
รอ
Midnight Series เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากที่เรา 3 คนเนาะผู้กำกับก็คน
ครับ
production ตามภาษาคือเรียกว่าคนกลางคืน เราก็เลยรู้สึกว่าชีวิตของคนกลางคืนเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบางอย่าง มันมีเสน่ห์น่าค้นหาบางอย่าง ก็เลยรู้สึกว่าแล้วในซีรีส์อ่ะยังไม่เคยมีใครหยิบจับเอาชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตกลางคืน
ครับ
มาบอกเล่าเป็นเรื่องราว ก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยถ้าเราอยากทำคอนเซปต์เนี้ยแต่ละคนอยากเล่าอะไร ก็เลยเป็นที่มาของเซต Midnight นี้ครับผม
มันถึงมีทั้งหมด3เรื่องด้วยกันนะครับมาที่เรื่องแรกเลยนะ
ใช่ครับ
ของคุณโม
ครับนั่น
ครับผม
Midnight Motel นะครับแอปลับโรงแรมรัก
ครับผม
ยังไงครับมันน่าสนใจยังไงเรื่องนี้
จริงๆโจทย์ผมก็คือต้องมีโรงแรมนะครับแล้วก็มีฆาตกรรมแล้วก็มี thriller แต่ว่าตัวผมเป็นคนชอบเรื่องเทคโนโลยีชอบอะไรแบบวัยรุ่นสายซิ่งอยากทำสตาร์ทอัพก็เลยเอ้ยลองเสนอกับพี่โจพี่ออฟดูซึ่งเขาก็ซื้อ
ครับ ครับ
อ๋อพี่ออฟเขาดูแลทั้งหมด
แล้วเราก็ ลอง blend เรื่องดูก็เลยมันเป็นเรื่อง
อ๋อแต่ผู้กำกับคงจะหลายๆคน
แอปลับอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับก็น่าสนใจดีครับผม
ค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งอารมณ์หนึ่งอารมณ์
ครับผม
นะคะ คุณจุมล่ะคะคุณจุมคุณจุมพล
ครับ
เป็นไงคะเรื่องนี้
ในเรื่องนี้ผมเป็นนักธุรกิจสาย dark นิดนึงที่เห็นโอกาสว่าเราเจอสาว sideline ที่สวยเซ็กซี่อย่างน้องแจนอย่างเงี้ยนะครับ มึงจะทำ
ไม่
ขนาดนั้น
ยืนเฉยๆก็ได้ค่ะเราไม่ต้องเป้ยเราไม่ต้องเป้ยค่ะ
ครับผมแล้วก็ มีความคิดขึ้นมาครับว่าอยากทำแอปที่ชื่อว่าทักครับเป็นแอปเกี่ยวกับขายบริการ sideline อย่างถูกกฎหมายอะไรแบบนี้โดยเรามีเพื่อนสนิทก็คือ น้องหลุยครับผมอยู่ในเรื่องที่เอ้ยเราปรึกษากันว่าเราจะทำยังไงให้แอปนี้ใช้ได้อย่างถูกกฎหมายครับแล้วก็มีม่อนนะครับเป็นอะไรวะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้
รับบทเป็นซันครับก็เหมือนเป็นแบบตัวร้ายๆตัวหนึ่งเป็นแมงดาอะไรเงี้ยครับที่อยู่ในเรื่องด้วย ครับผม
ครับผมอันนี้คือเรื่องแรกนะครับ
เรื่องที่สองตกกลางคืนเราต้องกินข้าวมันไก่
นะMoonlight Chicken นะครับพระจันทร์มันไก่ คือพอเราฟังแค่ได้ฟังชื่อเรื่องนะรู้สึกเอ๊ะละทำไมมันต้องพระจันทร์มันไก่ครับผม
หิว
หิว
พี่อ๊อฟดูแลเรื่องนี้เหรอ
จริงๆแล้วอย่างที่ในตัวอย่างบอกไปนะครับร้านมันชื่อร้านพระจันทร์มันไก่ซึ่งเป็นร้านข้าวมันไก่ที่จะเปิดถึงเที่ยงคืนแล้วไอ้เจ้าร้านนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเมื่อวันหนึ่งลุงจิมที่เขาเป็นเจ้าของร้านเนี่ย เปิดขายอยู่แล้วก็มี คุณเหวินก็คือโดยคุณมิกนะครับมาเมาแล้วก็หลับอยู่ปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่นก็เลยต้องพากลับไปที่บ้านครับพอพากลับไปที่บ้านจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อันซับซ้อนต่างๆก็จะเกิดขึ้นตรงจุดนี้ที่ร้านพระจันทร์มันไก่
ตัวเสื้อเขียวริมสุดนั่นก็คือเมาล้มอยู่ตามร้านค้าร้านเหล้าตลอดนะครับทำไมไม่มีใคร
อะไรอ่ะ
นี่นะหนูหรือว่าพี่สิงโตนำโชคคะ
ไม่ใช่อันนี้พวกกลับครับคุณโจ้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 นะครับ
หมายถึงเธอค่ะคุณเจนนี่ค่ะทำไมเหล่านั้นคนนั้นไม่มีใครลากกลับไปบ้างเลย
ทำไม ยังไงครับ อะไรติดปากกันเนี่ย เป็นอ๋อเครื่องประดับเป็นเครื่องประดับอ๋อโอเค
เป็นม้าทรงภูเก็ตค่ะเทศกาลกินเจเจาะปากมา
นะคะอ่ะเราติดตามชื่อว่า หลายคนน่าจะเข้าใจแหละการ เมาแล้วไปกินข้าวต่อแล้วก็เละเทะอยู่ตรงนั้น
คุณเหมือนกับลุงจิม
เรื่องนี้เล่นคู่กันอีกแล้ว
ทุกคนอยากดูผมเอิร์ทมิกซ์ต่อไหมฮะ
อยากค่ะ อยากค่ะอีกสัก10 เรื่อง
ท้าทายผมมากคือ
ใช่ฮะ
รับบทเป็นพ่อค้าข้าวมันไก่ในตลาดสดอย่างเงี้ยแล้วท่ามกลางความมืดแล้วก็ความเงียบสงบของเวลากลางคืนเนี่ยทำให้เราหลงไหล เวิร์นขึ้นมา
หลงไหลเหวินขึ้นมาอุ้ยชอบคำพูด
ครับผม
นะคะก็อีกหนึ่งเรื่อง
อีกหนึ่งเรื่องนะครับ
ตลกขบขันเลยอันนี้ตลกขบขันหนักเลย
ต้องถามผู้กำกับของเรานะฮะถึง feedback ของโดดีดงนะครับ
30 ล้านแล้วครับ30 ล้านแล้วครับ
โทษ Dirty Laundry นะครับผม ซักอบร้ายนายสะอาดยังไงครับคุณโจ
ก็เดี๋ยวนี้เราจะเห็นนะธุรกิจ ซักอบรีด24 ชั่วโมงเกิดขึ้นเยอะอะไรอย่างนี้ส่วนจริงๆโปรเจกต์นี้อยากบอกว่าแค่เอามัน คือแบบอยากรวมนักแสดงทุกคนที่แบบว่า มาเพื่อสนุกเพื่อแบบว่าหลุดโลกกันอย่างเดียวเลยอ่ะคือจะเป็น romantic comedy ที่แบบ เนี่ยพระเอกนางเอกของเราณนนท์จะต้องมาเจอกับ ตัวที่จะไปปั่นตัวปั่น
ตัวปั่น
ใช่แต่ละคนก็บทแบบ
แล้วเขาลือกันว่า
หนักอะหนัก
แต่ใน trailer เขาลือกันว่าเฟยกับเจนนี่ได้กันจริงๆในเรื่องจริงไหมคะ
ใช่ครับครับ เรื่องนี้คือตั้งใจมาเพราะว่าเจนนี่ request มาอยากเป็นเฟย
โอ้ยเหรอเรา
ใช่ค่ะมัน หันข้างก่อน
หันข้างอ๋อเดี๋ยวเป็นไงมันอ๋อเดี๋ยวไม่ได้ character ไม่
ณนนท์คะณนนท์เคยต้องมาเล่นบทที่มันตลกแบบเละเทะขนาดนี้มาก่อนหรือเปล่า
ฮัลโหลครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับโทษทีครับ
ค่ะ คำถามเมื่อกี้พี่ถามอะไรไปนะคะ อ๋อหนูเคย
ขออีกรอบครับโทษทีครับผมขอโทษจริงๆครับ
พี่ก็จำไม่ได้ค่ะว่าเมื่อกี้พี่ถามอะไรไปค่ะ
ต้องมาเล่นบทที่ตลกแล้วก็เละเทะ
เออขบขันขนาดนี้
เป็นยังไงสนุกไหม
คือมันเหมือนคือ
อืม
character ผมมันเป็นคนแบบเป็นคนเจ้าเล่ห์อะไรอย่างเงี้ยคอยแบบหลอกผู้หญิงหลอกแบบหลอกเอาเงินหลอกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือเหมือนแบบเราก็
ครับ
หลอกเงินได้มาก้อนหนึ่งแล้วคราวเนี้ย มีคนคนหนึ่งแอบขึ้นไปห้องเรา
ครับ
แล้วก็เลยอย่างที่
อย่างที่ได้เห็นใน trailer ไปครับ
อย่างที่ได้เห็นเนี่ยเลยว่าเอาเงินไปแล้วมันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างแล้วเราก็ต้องไปตามสืบเราก็ต้องไปเนียนเป็นล็อกเกอร์เราก็ต้อง
เออ
เออ
ไป ประชันกับพี่กระปุกอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปมีเรื่องกับปอนอย่างเงี้ยมันก็หลายๆอย่างครับ
ครับ
ใช่ไหม
มันก็คือสุดในทุกทางจริงๆครับผม
ก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นณนนท์ในบท comedy สุดๆแบบนี้
ครับผม
ต้องรอติดตามนะครับแต่ว่าถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่สุดโต่งเหมือนกันนะสำหรับโปรเจกต์นี้นะฮะยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะสำหรับ
นะคะ โอเค นะคะ
Midnight Series นะขอบคุณผู้กำกับและนักแสดงทุกๆท่านด้วยครับขอบคุณคร
ค่ะ สามัรสสามอารมณ์จริงๆ
บ
เรื่องที่สองแล้วเออมีเรื่องที่สองแล้วคุณว่าจะมีถึงเรื่องที่สามไหมคุณว่าจะมีถึงเรื่องที่สามไหมคะเดี๋ยวรอดู <laughs> ตื่นเต้น โอเค ก็สำหรับงานเปิดตัวซีรีส์ของ GMMTV นะคะสำหรับปี 2022 นี้ก็ผ่านพ้นไป และของพี่เอิร์ธน้องมิกก็คือมีซีรีส์คู่กันถึง 2 เรื่องเลยนะคะ เรื่องแรกก็เป็นไปตามที่เราคาดเดากันนะ ก็คือพินัยกรรมกามเทพ นั่นเอง เรื่องนี้หลายคนคาดเดามาแล้วก็เป็นจริงอย่างที่เราคิดจริงๆนะคะ แล้วก็แบบว่าเฮ้ยดูจากแค่ teaser เฉยๆก็รู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่า pilot หรือว่าดูจาก pilot เฉยๆก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยน่าดูมากๆอยากจะดูวันนี้พรุ่งนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่คาดไม่ถึงก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของ Midnight Series นะคะ ก็คือเป็นเรื่องชื่อเรื่องว่าMoonlight Chicken พระจันทร์มันไก่ใช่ไหมพระจันทร์มันไก่ก็แบบเฮ้ยเรื่องนี้ก็จะมีความแบบว่ามีความแซ่บขึ้นมานิดนึงนะเพราะเรื่องที่รู้คร่าวๆก็จะเห็นว่ามีแบบลุงจิมใช่ไหมที่เป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่แล้วก็มีคุณเหวินที่มาเมาอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่แล้วก็เกิดทำให้มีความสัมพันธ์กันขึ้นซึ่งดูแล้วจะเป็นความสัมพันธ์ที่อันตรายนะแล้วก็มีความฉาบฉวยมีฉากที่แบบว่า love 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 scene อะไรอย่างเงี้ยให้เราเห็นอยู่นะก็แบบโอ๊ยว้าวเหมือนกัน <laughs> ตอนดูก็นึกถึงที่พี่เอิร์ธเคยพิมพ์อ่ะ ที่พิมพ์คุยกับพี่ออฟ ใน Twitter เนาะที่ mention กันที่พี่เอิร์ธบอกว่าอะไรนะจะจูบไม่ยอมอ่ะแล้วเรื่องนี้พี่ออฟดูด้วย <laughs> ได้ตามที่พี่เอิร์ธว่าเลย ได้ตามที่พี่เอิร์ธว่าเลยนะพี่เอิร์ธพูดไว้อย่างเงี้ยพี่ออฟ อาจจะได้จัดฉาก kiss scene ให้กับพี่เอิร์ธแน่ๆเลยนะคะโอ้ ปลาบปลื้มและดีใจมากๆนะคะดีใจก็หวังที่จะได้ดูจริงๆนะอยากจะดูเร็วๆเลยทั้งสองเรื่องเลยทั้งเรื่องพินัยกรรมกามเทพแล้วก็เรื่อง พระจันทร์มันไก่นะทั้งสองเรื่องเลยอยากดูแล้ว หวังจริงๆว่าปีหน้าจะได้ดูนะ <laughs> หวังจริงๆว่าเขาจะได้ถ่ายทำกันจริงๆแล้วก็จะได้แบบว่า on air ให้เราได้ดูจริงๆนะคะก็ถัดจากนี้ก็คือโรสก็คาดหวังในเรื่องของ <laughs> การ retweet หลายๆคนเขาบอกว่าจะสุ่มแจกเงินนะสำหรับใครที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเอิร์ทมิกซ์มีซีรีส์คู่กันเลยอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็อวยพรให้เว็บสุ่มรักโรสนะคะโรสหวังว่าจะได้เป็นผู้โชคดี โอเคก็วันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบายวันนี้หลับฝันดีแล้วค่ะทุกคน